สวัสดีครับ ผู้ที่จำเป็นจะต้องพิมพ์เอกสารภาษาไทย ซึ่งประกอบไปด้วยสมการอาจจะคุ้นเคยกับการพิมพ์สมการด้วยเครื่องมือ Equation ใน Microsoft Word นะครับ อย่างไรก็ดีบางท่านอาจจะสังเกตเห็นว่าข้อความที่เราพิมพ์ออกมา นั่นก็คือในส่วนของสมการ ตัวสมการจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เมื่อเทียบกับฟอนต์ภาษาไทยของเรา อันนี้เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นจากวิธีการที่ฟอนต์ภาษาไทยกับฟอนต์ภาษาอังกฤษถูกออกแบบทำให้มีขนาดแตกต่างกันนะครับ บางท่านอาจจะใช้วิธีการไฮไลท์สมการแล้วปรับขนาดลงมาให้อยู่ในขนาดที่กำลังพอเหมาะ ซึ่งเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ดีครับ อย่างไรก็ตามถ้าสมการของท่านประกอบไปด้วยข้อความที่เป็นภาษาไทย อย่างในที่นี้เป็นคำว่าพลังงาน วิธีการนี้จะไม่สามารถใช้ได้ เพราะต่อให้เราเลือกเฉพาะบางส่วนของสมการ แล้วทำการย่อขนาดเขา ทั้งสมการจะมีขนาดฟอนต์อันเดียว นั่นหมายถึงว่าภาษาไทยของเราจะถูกย่อไปด้วย จึงเป็นที่มาของฟอนต์ชุดนี้ครับ ชื่อว่า Latin Modern Math Shrinked ที่เกิดจากการที่ผมนำเอาฟอนต์ Latin Modern Math ซึ่งเป็นฟอนต์สำหรับพิมพ์สมการที่เป็นฟอนต์ฟรี ที่แจกจ่ายมากับโปรแกรมเรียงพิมพ์ที่ชื่อว่า LaTeX มาทำการดัดแปลงโดยย่อขนาดให้ตัวภาษาอังกฤษของเขามีขนาดที่ใกล้เคียงกับภาษาไทย เพื่อที่เราจะสามารถพิมพ์สมการออกมาได้อย่างดูดีมากขึ้น ผมจะลองเปลี่ยนสมการนี้ไปใช้ฟอนต์ Latin Modern Math Shrinked ของเรากันดูนะครับ จะเห็นว่าก่อนเปลี่ยนเนี่ยเครื่องหมายตัว x หรือเครื่องหมายวงเล็บเนี่ยเขาจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่ แต่พอเราเปลี่ยนมาปุ๊บขนาดของเขาจะเล็กลงมา เพื่อที่เขาจะได้ดูกลมกลืนกับข้อความภาษาไทยมากขึ้นครับ นอกจากนี้แล้วเรายังสามารถเซตให้ฟอนต์นี้เป็นฟอนต์มาตรฐานในการพิมพ์สมการในเอกสารด้วยนะครับ เช่น สมมุติเราสร้างสมการขึ้นมาใหม่ตอนนี้สมการของเขาอาจจะยังเป็นฟอนต์มาตรฐานของ Word อยู่ เราสามารถมาที่แท็บ Equation กดตรงจุดนี้ครับ แล้วเลือกที่ให้ตรงนี้เป็นฟอนต์ Latin Modern Math Shrinked กดโอเค และหลังจากนี้ไม่ว่าเราพิมพ์สมการอะไรก็ตามใน Microsoft Word เวลาเราใส่สมการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เราจะได้สมการที่หน้าตาของเขาจะมีขนาดที่เหมาะสมมากขึ้นกับการพิมพ์คู่กับข้อความภาษาไทยครับ ขอบคุณครับ